สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมูเตรูนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องราวของในเรื่องของตากระตุกนั่นเองนะครับ หลายคนเนี่ยก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่าตากระตุกเนี่ยมันเกี่ยวหรือเปล่าที่จะเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาไขข้อข้องใจกันนะครับสำหรับความเชื่อของคนโบราณนะครับเขาจะบอกว่า ขวาร้ายซ้ายดีนั่นเอง ถ้าเกิดว่าตากระตุกข้างขวาเนี่ยก็จะเจอเรื่องร้าย ถ้าตากระตุกข้างซ้ายเนี่ยก็จะเจอเรื่องดีๆนะครับ ส่วนในด้านวิทยาศาสตร์นะครับก็จะเป็นในเรื่องราวของเวลา กล้ามเนื้อเนี่ยมันหดหรือเกร็งตัวเนี่ยมันก็จะเกิดให้การกระตุกขึ้นมาได้นะครับ การกระตุกเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะบริเวณรอบดวงตาอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นบริเวณมุมปากนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นบริเวณแก้มอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้ รู้สึกแบบกระตุกนึบๆๆอะไรอย่างงี้ครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดบริเวณรอบดวงตานะครับ เกิดการกระตุกได้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการที่เราเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเกิดความเครียดนั่นเองนะครับ จึงทำให้เกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับเขาก็จะบอกว่าถ้าตากระตุกช่วงเช้า ช่วงบ่ายช่วงสายหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความหมายนะครับว่า จะเจอเหตุการณ์อะไรเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้นะฮะเราก็จะมารู้กันว่า ช่วงเวลา เช้ากลางวันเย็นเนี่ยถ้าตากระตุกแล้วเนี่ยเราจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้ายกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันในช่วงเวลาเช้านะครับ หรือช่วงเวลาใกล้รุ่งนะครับเขาบอกว่าถ้าตากระตุกข้างซ้ายนะครับ คนในครอบครัวเนี่ยก็จะเกิดการทะเลาะวิวาทกันนะครับทำให้เกิดมีปากมีเสียงกันนั่นเองนะครับ ต่อมานั่นก็คือถ้าตากระตุกข้างขวานะครับเขาบอกว่าญาติที่อยู่แบบต่างแดนหรือว่าอยู่ที่ไกลๆเนี่ยจะเดินทางมาหาแล้วก็มาพบปะพูดคุยกันนั่นเองครับต่อมานะครับนั่นก็คือถ้าตากระตุกช่วงเวลา 9 โมงถึงเที่ยงนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นข้างขวาเนี่ยก็จะเจอในเรื่องของ ญาติที่อยู่ต่างแดนนะครับหรือว่าอยู่ที่ไกลๆเนี่ยเดินทางมาพบมาเจอการพูดปะพูดคุยกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตากระตุกข้างซ้ายเนี่ยเขาบอกว่าคนในครอบครัวเนี่ยก็จะทะเลาะวิวาทกันครับต่อมานั่นก็คือเวลาบ่ายนะครับนั่นก็คือเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานั่นเองนะครับเขาบอกว่าถ้าตากระตุกข้างซ้ายนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเพศตรงข้ามนั่นเองนะครับเดินทางมาหาเรานะครับมาพบปะพูดคุยกันนะครับส่วนถ้าตากระตุกข้างขวาเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งไหนนะครับที่เราตั้งใจ แล้วก็อยากจะให้มันสำเร็จเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเรียบง่าย มันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือถ้าตากระตุกช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับนั่นก็คือเป็นเวลาแบบโพเพนั่นเองนะครับเขาบอกว่าถ้าตากระตุกข้างซ้ายนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆนะครับเพราะว่าญาติที่อยู่ไกลหรืออยู่ต่างแดนเนี่ยเดินทางมาเยี่ยมเยียนกันนะครับนานๆทีเนี่ยก็จะได้มาพบพูดคุยกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าตากระตุกข้างขวาเนี่ยเขาบอกว่าจะมีญาติหรือว่ามิตรสหายเนี่ยที่เราไม่คิดเลยว่าเขาจะมาหาเราเนี่ยเขาก็จะเดินทางมาหาเราแบบว่าน่าประหลาดใจนะครับถ้าเกิดว่าตากระตุกข้างขวานะครับคุณผู้ชมต่อมานะครับนั่นก็คือเวลาค่ำนะครับนั่นก็คือหลัง 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตากระตุกข้างซ้ายเนี่ยจะเกิดเรื่องราวดีๆนะครับก็คือพอเช้าวันรุ่งขึ้นขึ้นมาเนี่ยก็จะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองนะครับหรือว่าอาจจะมีแบบคนสรรเสริญเรานะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องราวดีๆนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ตากระตุกข้างซ้ายในเวลากลางคืนนั่นเองนะครับส่วนถ้าตากระตุกข้างขวานะครับต้องบอกเลยว่าจะเกิดเรื่องราวทะเลาะวิวาทกันนะครับคนในครอบครัวเนี่ยก็จะเกิดมีปากมีเสียงกันนะครับต้องควรระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับถ้าตากระตุกข้างขวาในเวลาหลัง 19 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะว่า โดยรวมเนี่ยเราก็จะมีความเชื่อที่ว่าขวาร้ายซ้ายดีอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเจาะลึกเข้าไปเนี่ยเราจะรู้เรื่องราวที่ว่า ข้างซ้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปข้างขวามันก็ไม่ได้ร้ายเสมอไปนะครับมันก็จะเป็นช่วงเวลาของเขาไปนะครับถ้าเป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความเชื่อของทางวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นในเรื่องราวที่นิกพูดไปเบื้องต้นนั่นเองนะครับก็เกิดจากการ กล้ามเนื้อเนี่ยหดตัวหรือเกร็งตัวนั่นเองนะครับก็บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองครับส่วนในครั้งหน้านะครับนิกจะมีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะครับต้องคอยติดตามชมนะครับทางเพจ updateดวงกับรายการมูเตลูนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วนะครับแต่ก่อนจากกันไปนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิกด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ